โอเคนะวันนี้มา
ไปย่าเดี๋ยวแม่เอาอันนี้ให้
ต้องโรยเหรอ
วันนี้มาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครัวอีสานเต็ม steam เต็ม
อีสานแท้
เก้าอี้ขาดตัวเก้าอี้ขาดตัว
steam
ๆในห้องพี่แพ้ว
ครัวอีสานเต็ม steam นะวันนี้
นะ
มีแค่หกตัว
เออ
ตัวก็คนหนึ่งมายืนเหรอไอ้หอมไปยืน
อ๋อ
หอมดิปล่อยมาไอ้ไอ้ไอ้ทุกอย่างแต่ว่าชอบ
แกงเปรอะใช่ไหมแกงเปรอะ
ทำงานไงเมื่อวาน
แกงเปรอะ
แกงเปรอะนะฮะ
แกงเปิดแกงเปิด
แกงหน่อไม้
สารพัดผัก
เอานะครับ
รวมมิตรผักอ่ะ
เราก็ไม่ค่อยได้เจอนะฮะแกงเปรอะนี่แบบ
ใช่ มีโอ้โหทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม มี
ไม่รอสายไม่รอแม่ครัวแล้ว
มีมี
มะเขือ
นี่มีผักทุกอย่างนะฮะ
มีเห็ด
มี โอ้ยอะไรนะก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้โหระพาไอ้อะไร
หน่อไม้เป็นหลัก
อ่าแมงลักชะอม
ชะอมแมงลัก หน่อไม้ เห็ด
อืม
เห็ดสองชนิด
เออ
สามชนิดมี
ฟักทอง สาม
เออ
เห็ดสามชนิดนะโอ้โห
ชนิด
ฝีมือฝีมือฝีมือป้าเลยใช่ไหมเนี่ย
สองสอง
สองสองแม่ครัว
สองคน
แม่แม่
ค่ะ
สองแม่ครัว
พาเออ พามาก่อนละอันนี้เสริม
เออ เออ
แม่ครัวพาแม่ครัวไหม
สองคนค่ะ
แม่ครัวสา
นี่
มีฟักทองผักอีน
ฝีมืออบจเขาก็ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ
มีมี มีมีประโยชน์นะคะเนี่ยสารพัดผัก
นะ
ใช่
นะเออเออดี
healthy มากเลย
เออ
ดีดี
เพราะว่าจอที่สวยที่สุดในหนองบัวลำพ
หนองบัวลำพู
ู
สวย
ไม่มี
เมื่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
จริงๆแหละ ดีแล้วตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ความสวยยังอยู่
ตอนนี้แก่ค่ะ ตอนนี้แก่มาก
อืม
ทางบ้านฟุกว่าแม่บ้านฟ้า
อืมบ้านฟุกบ้านฝายหินบ้านฝายหินอยู่ทางนั้นอ๋อจริ
รู้มั้ย เออติดติดกัน มอเหนือแล้วก็ฝายหิน
ง อ๋อ
ติดกันเลย
อยู่ก่อนอีกน้องสะใภ้น่ะ
ไปแต่งงานนะท่าน
จ้ะบ่
หลานอยู่นั่นน่ะบ้านฝายหินน่ะชื่อสุอ่ะเอ้ยชื่อสิ
อ้าวเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาลูกอ่ะลูกลูก
สิเป็นพยาบาลอะไรเนี่ย
บอกโอ้
โรงพยาบาลสาธาร
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไร
บ้าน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 หนูกับฝายหินติดกัน
สาธารณสุข
โอ
มอเหนือแล้วก็ฝายหิน
้เออเนาะ
เอาอยู่สาธารณสุขบ้านฝายหิน
ไอ้แล้วก็ผู้หญิง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย สิแฟนน้องคนตลาดบ่คนสีกระเดื่องบ่
อืมอืมเอาเอาเลยดิเอาเลย
ได้ค่ะลูกเอาได้หนูกินไม่หมดหรอกหนูก็อ้อนใหม่ได้ค่ะลูกโอเค
ของฝากอีก
คิดถึงคนชื่อยาดานฮะ วันนี้คุณคุณป้าก็
พลาดแรงนะ
คุณป้าก็ป่วยนะฮะอืม
พี่ถ้ามาเลยสดแกงเปิดนะคุณป้าหายเลยเนี่ย
อืมก็บอกเราก็อืม
คล่องคอเนาะ
เมื่อวานคุยกันแล้ว เสียงเขาอืมรู้แทบไม่มีเสียงเลย
อืม
อืม คิดถึงนะครับ ป้า เอาไว้คราวหน้าแล้วกัน
ได้เยอะเปล่าได้เยอะเปล่า
เนาะเสียดายเสียดาย
อืม
อุตส่าห์เล็งมาให้ครบทีม
ใช่ใช่ใช่อืม
คุณล้วนบอกมีใครบ้างอ๋อก็ทีมนั่นแหละ
เอาเอามา
ก็ที่สาม
กินใบเขาเรียกอะไรนั่น
กระถิน
ก็
ไม่กระถิน
นี่นะแบบดั้งเดิม
ดังเดิม
อ่าได้ยุสุดยอดเอามือดันปื๊ด
นะ
อืมอ๋อ
โอ้โห
อย่างอย่างเร็ว
ปี๊ด
นี่เซียนเลยเนี่ย
เสียน
มืด